เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox อีกแล้วนะครับผมอยู่ในเราทุยตอนนี้เราก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่าหาดบางแสนนั่นเองนะครับผมทุยทุย ทุยขวยเอ้ย ตอนนี้เราก็อยู่กับหาดบางแสนนะครับผม ขอต้อนรับสู่หาดบางแสนด้วยความยินดียิ่ง Welcome to บางแสน Beach ตอนนี้รู้สึกเอ่อทำไมกูวิ่งช้าๆวะ เราจะมาสำรวจกันเลยดีกว่านะครับว่า หาดบางแสนเนี่ยมีอะไรมั่งโอ้รู้สึกว่าเขาจะทำแบบนี้ สวยมากๆเลยนะ ตอนนี้มีเงินอยู่ เงินเยอะชิบหายเลย Base เอ็น พี ซี เขาขายอะไรอะ ขายไฟเหรอ โอ้ลำโพง ลำโพงเก่า ไม่ขายพันกว่าบาทเฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย M เอ็ม ซี Ronald อ๋อ อ๋อ เอ็น พี ซี มี เอ็น พี ซี ไหมเออ โอ้ hello do you want work อ๋อทำงาน เฮ้ยเป็นพนักงานว่ะ พนักงานแมคโดนัลล์ ตอนนี้รู้สึกหิวมากเลย เดี๋ยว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  What the ทำอะไรนะ กินกินกินแม่งกินไม่ได้ โอเคเราลาออกจาก เราลาออกอันนี้ดีกว่า ออกจาก แมคโดนัลล์มานี่ดีกว่าอะไรเนี่ย คลิกเพื่อใช้บริการโอ้โหกูมีตังค์โคตรเยอะเลย เฮ้ยพนักงานเซเว่น รับพนักงานเซเว่นสองสามเออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อตายพ่อตายพ่อพ่อตายพ่อตาย กูปิดอยู่นะกูกูปิด กูปิดกูปิดกูปิดเซเว่นแม่งไม่น่าเข้าชิบหายเลย โอ้เซเว่นอะไรเนี่ย อะไรข้างล่างอะไรเนี่ย จะได้เงินอีกเก้านะแปดโอ้ข่วย จะได้เงินอีกห้าวินาที ไม่ได้ตังตา ตาหิวหรือต่ำ ฮะ อะไรเนี่ยหมูปิ้งเอามึงแย่งโอ้มึงแย่งกู อุ้ยอุ้ย โอ้ทำอุ้ยหมาเย็ดแม่ไอสัตว์ มาสวดให้แม่มึงไงไอ้เชี่ย
ติสวาคาย
ไปสวดให้พ่อให้แม่มึงไงไอ้เชี่ยแม่มึงตายยังไง
ตัวสาวกสัง
โอ้โห
จิป โน
ไปสวดให้พ่อให้แม่มึงอ่ะทำแบบนี้ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเช้านะครับผม ยืน เอ เอฟ เค หมูปิ้ง ทับคุงหมูปิ้ง รับเงิน โอ้โหได้ทีละสามบาท โอ้โห ทีละสามบาท โอ้โห my god เร็ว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  กูอยากเข้าเซเว่นน่ะไอ้เหี้ย แม่งเปิดสุปฏิปันโน กูนี่มึนตึบเลยตอนนี้จะสองโมงเช้าแล้ว กูซื้อหมูปิ้งตัวเองกินแดกแม่งเลยเนี่ย โอ้ดูท่ากิน โอ้เอาทิมหน้าตัวเอง ฮะ มันเพิ่มเหรอ มันเพิ่มใช่ไหม อะไรดอก อีดอกอะไรดอก อะไร มองหน้ามีปัญหาเหรอ แล้วรีบอุดหนุนรีบอุดหนุน เนี่ยกูซื้อของตัวเองแดกแม่งเลย เจ้าเซิร์ฟปิง เนี่ย เขาทิมหน้าไม่ต้องแดกไม่หรอกทิม เฮ้ยตะกี้ไม่ให้กูรับเงินแล้วกูกดออกอ้า my god กูอยากเข้าเซเว่นน่ะ อุ้ยพวกเวนนั่นดูดู แม่งถือลำโพงเข้าเซเว่นดูอีดอกเซิร์ฟปิงบอนี่ เซิร์ฟปิงอย่าไปใกล้กูอย่ามาใกล้กู ไปไกล แม่มึงอ่ะ ไอ้เหี้ย เปิดสกูหูเกือบแตกเลยตะกี้อ่ะแล้วกูจะออกไงอ่ะกูเข้ามากูต้องออกใช่ไหม โอ้โห บ็อกเซียน น้ำแล้วก็บ็อกซี่โคล่ากี่บาทวะเนี่ยสิบห้าบาท โอ้มี Slurpee ด้วย Slurpee สัตว์ เฮ้ย มีโอ้ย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 กูเดินแม่งอย่างนี้แหละเดินออกไปรับแรงกระแทก
Society.
ตะกี้รับแรงกระแทก อ้าว ไม่นะเพื่อน อันนี้คืออะไรเนี่ย บางแสนรีสอร์ท บางแสนรีสอร์ท ไอ้กูวิ่งช้าจังวะ วู้ เออบางแสน ห้องละพันโอ้กูกลับเลยถึงกับเดินกลับเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยหาดบางแสนก็ต้องไปดูทะเลดิวะ เออ เฮ้ยตรงนี้มีป้ายด้วย เฮ้ยกูได้ตังค์มาห้าสิบบาท ตุนตุนโฮยูส ทุย ทัน ตันเฮาส์ ฟิชชิ่งเอเรียเฮ้ยที่ตกปลา บางแสนรีสอร์ท รีสอร์ท beach ทะเล ไปทะเลกูต้องไปซื้อน้ำก่อนแป๊บนึงแม่งเดินช้าชิบหายกูต้องตัดคลิปใช่ไหมเนี่ย โอเคกูตัดคลิปดีกว่าแม่งเดินช้าสัสๆเลย เฮ้ตอนนี้ก็ได้ผมก็ได้วิ่งเร็วแล้วว้าววิ่ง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 เอ่อไปที่ไหนดีไป beach beach ไปทะเล อันนี้อันนี้เป็นที่นอน เดี๋ยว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  What? What the แม่งนอนแบบนี้ นอนได้กวนตีนมาก เออมึงต้องนอนแบบนี้โอ้โห เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตะกี้แล้ววะ เฮ้ยมีที่ตกปลาด้วยครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำลดแม่งล้นเร็วมากใช่ไหม
A few minutes later.
เฮ้อที่ดีที่ไหนเนี่ย ถ้าจะเป็นที่ตกปลาน่ะนะ อะไรเนี่ยคุยกับมึงได้ไหมเนี่ย คุย ไม่คุยวะ เข้าไม่ได้อีก ดีวันเซลอ๋อต้องมีปลาก่อน แล้วเบ็ดซื้อยังไงอะ เบ็ดซื้อ โอ้ my god แพงชิบหายเฮ้ยมีห่วงยางด้วย เฮ้ยเล่นน้ำได้ไหมเนี่ย เล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำ โอ้เล่นน้ำได้โอ้โห เจ๋งสุดๆไปเลย อะไรครับนั่นน่ะ อ๋อคน ว้าวสุดยอดไปเลย น้ำทำไมใสจัง แล้วเสียงอะไรวะ เสียงน้ำป่ะ ไม่เสียงน้ำมันแปลกๆวะ เอออันนี้คนขายห่วงยาง กี่บาทวะ โอ้ยมึงเลิกคุยกับกูเหอะรู้สึกว่าหาดบางแสนก็จะมีประมาณ ประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you again ครับผม บ๊ายบาย